เปิดอายุบลู พงศ์ทิวัตถ์อายุน้อยกว่าเดียร์น่า 6 ปี ประวัติบลู พงศ์ทิวัตถ์นักแสดงดาวรุ่งหน้าใสสไตล์โอป้า ถ้าบอกว่าเป็นลูกครึ่งไทยเกาหลีก็มีคนเชื่อจริงๆ เมื่อได้เห็นใบหน้าขาวตี๋ของบลู พงศ์ทิวัตถ์ตั้งวันเจริญนักแสดงดาวรุ่งหน้าใสสไตล์โอป้า ที่ล่าสุดไม่ว่าจะมีงานอะไรหรือไปออกงานอีเวนท์ที่ไหน ก็มีเหล่าบรรดาสาวๆ ตามไปให้กำลังใจเพียบ หล่อน่ารักแถมนิสัยดีจนใครๆ ก็อยากเป็นแฟนคลับ และติดตามผลงานตลอดไป เอาเป็นว่าสาวๆ คนไหนที่เพิ่งจะโดนหนุ่มบลู พงศ์ทิวัตถ์สุดฮอตคนนี้ตกก็ตามไปอ่านโปรไฟล์ และพัฒนาการด้านงานแสดงของหนุ่มคนนี้กันคร่าวๆเลยดีกว่า บลู พงศ์ทิวัตถ์ตั้งวันเจริญ เกิดวันที่ 15 มีนาคม พศ 2543 ส่วนสูง 183 เซนติเมตร อาชีพนักแสดง นายแบบ การศึกษา ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะศิลปศาสตร์สาขาภาพยนตร์ และสื่อดิจิทัล ช่องทางการติดตาม Instagram blue_พงศ์ทิวัตถ์ Twitter @bluepongthiwat_ TikTok บลู พงศ์ทิวัตถ์ล่าสุดน้องบลูไปออกรายการร้องข้ามกำแพงออร่าความหล่อทำเอาหลายคนอยากจะรู้อายุ วันนี้เราจะพามารู้กันนะ ว่าน้องบลูอายุเท่าไหร่ น้องบลูเกิดวันที่ 15 มีนาคม พศ 2543 อายุ 22 ปี